ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ๊อ้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาดามแจ
น สวัสดีสวัสดีค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ
ดีใจเหมือนกันค่ะ
นานๆได้เจอกันทีนะคะ
นานมากนะคะ เจ๊อ้วนก็เป็นผู้จัดจากแจมไนท์ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่ง
อ่า ค่ะ
เร็วๆนี้จะมีการจัดลำไยไหทองคำ
คอนเสิร์ตที่จะถึงนี้ลำไยไหทองคำค่ะมาดามแจ๊สเหมือนเราคุยกันอยู่สองคนเหมือนเราไม่รู้ประชุมงานใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทำไมเจ๊อ้วนถึงคิดว่า ฉันจะต้องเอาลำไยมาจัดคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย
อย่างที่พวกเรารู้กันพวกเรารอเขาตามเขามานานแล้วเนาะ
ค่ะ
น้องเขาเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้ยืนหนึ่งของเมืองไทย แล้วตอนนี้น้องแบบ
อืม
go inter มากแล้วน้องก็ประมาณว่า ฝรั่งก็ชอบ แล้วคนไทยอาจเป็นที่หนึ่งของเมืองไทยอะเนาะแล้วคืออย่างนี้ค่ะเจ๊อ้วนรอคิวน้องมานานแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง เราเกือบจะได้คิวน้องตอนโควิดแล้วก็ไปเจอโควิดหลังจากนั้นเราก็ยุติไปก่อน
อืม
แล้วเราก็รอคิวน้องมาเรื่อยๆจน หลังจากนั้นประมาณ3ปีกว่าถึงได้คิวน้องอีก
อืม โอ้3 ปีกว่า
รอมา3ปีนะคะรอมา3ปีเลยค่ะ
โอ้
ที่เราคุยกันทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็สุดท้ายก็อาถามแม่แอนนาเนาะเจ้าของค่ายไหทองคำ
อ่าฮะ
แม่ก็เลยมีคิวให้เดือนนี้ปีนี้
โอ้โห
3ปีกว่าเต็มๆที่รอมา
เจ๊อ้วนเล่นของหรือว่าเจ๊อ้วนมีอะไรทำไมเจ๊อ้วนได้ลำไยมาครอบครอง
ไม่หรอกค่ะก็คือเคยคุยกันไว้แล้วแล้วก็
อ่าฮะ
จะมีแม่ทีน่าเมืองแอดเดเลดแม่ทีน่าเมืองแอดเดเลดเป็นคนที่คุยคิวทิ้งไว้ตั้งแต่3ปีที่แล้วเจ๊อ้วนก็จะเครือกับแม่ทีน่าแต่มันเกิดเรื่องของโควิดขึ้นมา
อื ม ค่ะ
แล้วเราก็เลยปล่อยไปแล้วหลังจากนั้นก็คือคิวก็ยังอยู่กับแม่ทีน่าแล้วแม่ทีน่าก็เลยอ่ะถ้างั้นเจ๊อ้วนกับแม่ทีน่ามาเอาเนี้ยกลับคืนมาแต่ตอนนี้ก็คือให้เจ๊อ้วนดูแลในเรื่องของ
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณแม่ทีน่าอ่าฮะ
ใช่รอว่าน้องจะมีคิวตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอน้องมาตลอดกว่าจะได้คิวน้องนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะมาดาม
อืม โอ้โห
โอ้ยสุดยอดแทบจะแบบสงครามโลกเลยล่ะค่ะเพราะว่าเอาจริงคนอยากได้คิวน้องเยอะมากค่ะ
มาเต็มวงแบบเกือบ20ชีวิต ทำไมเจ๊อ้วนไม่เอาแค่น้องลำไยมาจะแบบได้ราคาถูกกว่าไหมหรือว่ายังไงทำไมเจ๊อ้วนจะต้องเอามาเต็มวง
ลำไยมาเต็มวงค่อนข้างจะได้ยินมาเหมือนกันนะคะ feedback นี้ที่เขาบอกว่า
อืม
ทำไมต้องเอามาเต็มวงทำไมแพงจังแล้วทำไมมาเยอะแยะโอเคเป็นอย่างนี้สำหรับมุมมองของเจ๊อ้วนนะคะ
อืม ค่ะ
เหมือนเราดูโชว์หรือดูคอนเสิร์ตเราชอบแบบนั้น
อืม
แล้วเวลาเราเอามาเราจะดูแบบไหน เราชอบแบบที่เราเห็นถ่ายทอดสดบนจอทีวีเราดูที่แบบที่เขาถ่ายทอดสดที่ไทยยังไงเราก็อยากดูอย่างนั้นที่นี่
มันจะมีความแตกต่างกันที่มาเต็มวงมีศิลปินชายหญิงร้องด้วยกันใช่ไหมแล้วก็มีการแสดงโชว์บนเวทีหลายๆคน
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ ใช่ ใช่ ถูกแล้วก็อีกอย่างของ ค่ายไหทองคำเขาค่อนข้างจะเน้นเรื่องของคุณภาพงานของเขาเท่าที่ดูงานเขามานะคะแล้วก็วันนั้นเข้าไปคุยกับแม่แอนนา
อืม
เขา strict เรื่องของคุณภาพเรื่องของการโชว์ของเขาที่จะออกมาสู่คนดูสู่หน้าจอว่างานของเขาจะ
อืม
ต้องเต็มที่ที่สุดแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รับงาน Backing track หรือลดขนาดลงนะคะเขาก็รับแต่ก็ดูที่ศิลปินดูที่ รูปแบบงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอเข้าไปคุยเรื่องของตรงเนี้ย เราคุยกันทิ้งไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าถ้าเขาไปเขาไปเต็มวงนะ
อืม
ซึ่งมันลำไยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงยืนหนึ่งเรื่องลูกทุ่งอินดี้เขาก็อยากเอาความเป็นไทยเอาความเต็มวงของเขาเนี่ยไปโชว์สู่สายตา คนต่างประเทศ
คือนั่นหมายความว่าถ้าเจ๊อ้วนจะแค่ไปขอลำไยมาร้องคนเดียวไม่ขาย
ไม่ comfortable น่าจะไม่ comfortable ค่ะ
จริงๆแล้ว เราก็ไม่เคยเห็นลำไยจะไปร้องเพลงคนเดียวถูก
ใช่ ถูกค่ะคือเหมือนเราดู คอนเสิร์ตลำไย
ค่ะ
ใช่ใช้ชื่อว่าลำไยไหทองคำก็จริงแต่ว่ามันเป็นการโชว์มันเป็นการโชว์แสดงโชว์ไม่ใช่ลำไยยืนร้องเพลงสวยๆอยู่คนเดียวไม่ใช่
อืม อืม
มันจะเป็นการโชว์ ทั้ง ดนตรีทั้งแดนเซอร์แล้วตอนนี้เขาจะไฟเมทเรื่องแดนเซอร์มากแล้วเราก็เอาแดนเซอร์มาทั้งหมดเลยค่ะทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อืม อืมและดูอลังการมากๆก็จะมีเสียงว่าทำไมราคาแพงจังเลยอ่ะเจ๊อ้วน
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เข้าใจค่ะมาดามยอมรับว่าราคาสูงบัตรราคาสูง
อืม
แต่ว่า cost มันก็สูงมากเช่นกันค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆที่เราทำอย่างเงี้ยเน้นเรื่องคุณภาพล้วนๆเลย
อ่า
ถ้าว่าจะเน้นเรื่องได้เงินแบบได้เงินหรือเหลือเงินกำไรเนี่ยเราจะตัดคุณภาพลงนะซึ่งมันก็จะขัดกับทางค่ายและก็ขัดกับตัวเองความรู้สึกตัวเอง
อืม อืม
เราอาจจะทำแบบลวกๆเล่นตรงไหนก็ได้
อ๋อ
ทำยังไงก็ได้ซึ่งมันขัดกับทางค่ายเขาน่าจะไม่ ชอบแบบนี้เราเองก็ไม่ชอบแบบนี้ก็เลยเน้นเรื่องของคุณภาพ production แสงสีเสียงจัดเต็มตามที่เขา request มาตัวเราเองก็ชอบแบบนั้นแล้วเชื่อว่าเวลาลูกค้าไปดูเขาก็จะ enjoy เขาก็จะสนุก
อืม
เขาก็จะได้ความรู้สึกโอ้มันอย่างนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูกค้าจะได้อะไรจากการมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากการไปดูคอนเสิร์ตที่ผ่านมาทั่วๆไป
ใช่ค่ะ ออสเตรเลียมีผู้จัดหลายคนเนาะแล้วก็มีทั้งแบบเต็มเต็มวงอูอลังการอะไรอย่างนี้ก็มีอย่างเช่นบอดี้สแลมอย่างเงี้ยอูมาดามได้ไปดูไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ดู
โอ้โหเขาแบบสุดยอดมากเลยคือเขาลงที่คราวคาสิโนคนน่าจะ3-4
โห
พันคนหรือเปล่าอาทีนี้ก็เป็นความฝันเลยนะคะ
โอ้โห ค่ะ
moment นั้นก็แบบ oh my god คือแบบดีใจภูมิใจกับความเป็นศิลปินไทยใหญ่โตแบืบ
ค่ะ อ ม
คนน่าจะ3-4 พันคนหรือเปล่าจากสายตาเต็มแล้วก็เล่นนานมากกระหึ่มแสงสีเสียงอันนี้แบบโอ้นับถือผู้จัดมากเลยนะคะ
อืมอืม
อีกอันนึงก็คือปามี่ คือเขาก็เต็มวงแล้วเขาเล่นดีแล้วคือเราแบบเราชอบมากแล้วเราก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราจัดคอนเสิร์ตต้องจัดออกมาเต็มที่แบบนี้เพราะว่าเวลาเราไปดูอะเราก็ชอบในสิ่งนี้แต่ในความเป็นลูกทุ่งอะของเราจะสายลูกทุ่งละ
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
ในสายลูกทุ่งเขาก็เน้นเรื่องของคุณภาพแสงสีเสียงเหมือนกัน อะในเมื่อเราเห็นยังไงเราก็อยากเอามาให้คนของเราได้เห็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็เลยเป็นการว่าอะ ถ้างั้นเราเอามาเต็มวงอย่างนี้ เราก็จะจัดเต็มลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่จะไปดูก็จะได้เห็นเต็ม stream แบบที่เมืองไทยแล้วค่ะมาดาม
แล้วถ้าสมมติคนที่
อืม
ครั้งนี้ที่จะจัด
อืม
ไม่มีเวลาไปดูหรือว่าพลาดครั้งเนี้ยเราจะได้ดูอีกไหมหรือจะได้ดูอีกเมื่อไหร่
ไม่มั่นใจนะคะ แต่คิดว่าเท่าที่คุยกับแม่นาเนาะแม่นาบอกว่าถ้ามาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาอีกอ่ะอันนี้คำพูดของแม่นานะแกก็บอกว่าถ้ามาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาอีก
อืม อืม
แต่ว่าอนาคตเราก็ไม่รู้
อืม
ซึ่งการไปมาแต่ละครั้งอ่ะเขาก็ต้องเสียคิวงานของเมืองไทยมาเยอะพอสมควร แล้วการขนย้ายของพวกเขาค่อนข้างจะลำบากเขาไปเวลาไปเขาก็จะไปเต็มทีมอย่างนี้เขาก็อยากจัดเต็ม
อืม อืม
คิดว่าน่าจะยากนะคะ น่าจะยาก
เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไม่ควรพลาดครั้งนี้
นั่นคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมเจ๊อ้วนถึงย้ายของสถานที่จัดงานคอนเสิร์ตของซิดนีย์ไปที่ใหม่
อ่าฮะ
แต่ก็จะมีเสียง บ่นอยู่นะคะว่าไกลออกไปจากตัวเมืองที่ย้ายออกไปเพราะว่าสถานที่เก่าจุคนได้แค่500กว่าคน
อืม
แล้วเรารู้ว่าเมืองซิดนีย์คนเยอะ
ค่ะ
เหมือนครั้งตอนคอนเสิร์ตน้องเมกกับพี่สิทธิ์บัตรหมดแต่คนนะ1 ชั่วโมงก่อนที่คอนเสิร์ตจะเล่นน่ะคนตามซื้อบัตรจนเราคิดว่าอ่ะถ้างั้นเราขออนุญาตเพิ่มคนเขาก็ปล่อยให้เราอีก100คน
อ่าฮะ
ก็หมดเกลี้ยง คือตอนน้องเมกเนี่ยจัดเต็มเหมือนกันอย่างนี้นะคะ บัตรหมดเกลี้ยงที่
เฮ้ยจำได้ว่าเมกอภิสิทธิ์สนุกมากน้องม่อนน้องเมกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่นั่นคือรูปแบบของเต็มวง แต่อันนั้นขนาดน้องเขาไม่มีแดนเซอร์ยังสนุกขนาดนั้น
ค่ะ อ่า โอ้โหเพราะฉะนั้นงาน่นี้ก็คือห้ามพลาดกันเลยทีเดียว
ใช นะคะอันนี้ดื่มได้ใช่ไหมคะ
ดื่มได้ค่ะ
โอเคอุ้ยขอบคุณมากว้ายสิงห์เนี่ยก็สปอนเซอร์
นี่ สปอนเซอร์โหนกะแจ๊สด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอัน
เจ๊อ้วนอยากขอบคุณหรือว่าพูดอะไรกับใครณตอนนี้ไหมคะ
ใช่ ขอขอบคุณทางค่ายก่อนแล้วนะแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่นาอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำที่เอ็นดูและให้คิวน้องลำไยซึ่งเรารู้ว่าน้องนี่ยืนหนึ่งของเมืองไทยและทั่วประเทศ แต่แม่นาเลือกที่จะให้คิวนี้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าแม่นาก็ไว้ใจและเชื่อใจเจ๊อ้วนประมาณหนึ่ง เราก็อยากจะทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุด
อ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณ
ืม
ประชาชนคนไทยที่ตามดูงานของแจมไนท์ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์หรือของทุกทีมนะคะ
ค่ะ
ที่ support กันเรื่อยมา ที่อยากจะดูคอนเสิร์ตไทยที่ออสเตรเลีย ให้พวกเราได้มีกำลังใจกันจัดงานขึ้นมา ให้พวกเราได้สนุกกันตลอดค่ะ
อา
แล้วก็ขอบ่คุณมาดามแจ๊ดด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราเอาจริงแล้วเราโตขึ้นมาด้วยกันนะ
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เราจะอยู่ข้างหลังของทีมมาตลอดเรา
ต้องบอกว่าดิฉันต้องขอบคุณเจ๊อ้วนนะคะเพราะเจ๊อ้วนเป็นคนปั้นดิฉันให้เป็น
จ้า
MC ที่เมลเบิร์นครั้งแรก
เออได้ข่าวมาอย่างนี้เรารู้อยู่แล้วจากการที่แบบเล่นกันตลอดเธอก็เล่นฉันก็เล่น แล้วเราก็
จากเล่นไปเล่นมาเป็นอาชีพนะคะทุกคน
ใช่แล้วเราก็ support เราก็เริ่มมาด้วยกันก็คือแบบเออมาดามแจ๊คก็พูดอะไรไม่รู้ในทีวีนางมีไหวพริบถ้างั้นทำไงอ่ะจับดึงมาวางไว้บนเวทีถ้างั้นนางก็ปังก็คือมาดามแจ๊สก็มีไฟอยู่แล้วนี่คะ
อ๋อ
ใช่
อ่ะสำหรับวันนี้ก็นะคะ
นั่นแหละ
ก็พอหอมปากหอมคอ ต้องขอบคุณเจ๊อ้วนมากๆที่มาเยือนรายการโหนกะแจ๊สนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเราอยู่ที่ไหนวันนี้
เราอยู่ที่ร้านไทยแอททูแร
รู้
นี
ตามสิ่งนี้มาค่ะได้กินแล้ว
่ อันนี้คือ hot pot หม้อไฟแต่ไฟอาจจะหมดแล้วนะคะ
หม้อไฟ ใช
เนื้อตุ๋นหม้อ่ไฟขายดีมากทุกคน อย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
โอ้รายการอัน
ในทุกช่องทางของรายการโหนกะแจ๊สนะคะ ก็ขอบคุณเจ๊อ้วนด้วยนะคะ
ขอบคุณมาดามแจ๊สเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ